สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวระมนเจียมกิม
ผมนายเพียงศักดิ์คำล้วน พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับ
ในวันนี้จะมานำเสนอโครงงาน การศึกษาการใช้กระเทียมเป็นสารกันหืนในอาหาร เพื่อทดแทนการใช้สารกันหืนสังเคราะห์ค่ะ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมอาหาร มีการเติมวัตถุเจือปนอาหาร เพื่อที่จะยืดอายุการจัดเก็บ คงไว้ซึ่งความสดใหม่ของอาหารแม้เก็บไว้เป็นระยะเวลานาน โดยเฉพาะอาหารที่มีกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเป็นองค์ประกอบ เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก ซึ่งจะพบได้ในอาหารประเภท น้ำสลัด มายองเนส มันฝรั่งทอดกรอบ เป็นต้นค่ะ เนื่องจากกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัว เมื่อสัมผัสกับอากาศจะเกิดปฏิกิริยากับออกซิเจน เกิดการออกซิเดชันของลิพิดค่ะ ส่งผลให้เกิดกลิ่นเหม็นหืน อีกทั้งยังลดคุณค่าทางโภชนาการของอาหาร นอกจากจะส่งผลต่อกลิ่นรสของอาหารแล้ว ยังส่งผลต่อภาคธุรกิจการซื้อขาย ซึ่งจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจต่อไปค่ะ สารกันหืนที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้แก่ Butylated Hydroxyanisole หรือ BHA และ Butylated Hydroxytoluene หรือ BHT ซึ่งมีงานวิจัยได้กล่าวไว้ว่า การใช้สารกันหืนสังเคราะห์เหล่านี้เป็นจำนวนมากและเป็นระยะเวลานาน จะส่งผลกระทบต่อเนื้อเยื่อของสัตว์ทดลอง รวมไปถึงความผิดปกติของการสร้างเนื้องอกและมะเร็งอีกด้วยค่ะ นอกจากการสังเคราะห์ เรายังสามารถพบสารกันหืนได้ในธรรมชาติค่ะ เช่นในกรดแอสคอร์บิก แคโรทีนอยด์ และสารประกอบเฟนอลิกค่ะ การนำสารกันหืนธรรมชาติมาใช้ทดแทนสารกันหืนสังเคราะห์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคค่ะ เราจึงมีความสนใจที่จะศึกษาการยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันของพืชสมุนไพรธรรมชาติอย่างกระเทียม เนื่องจากกระเทียมได้ถูกนำมาใช้ในการประกอบอาหารอย่างยาวนานและแพร่หลาย ในกระเทียมอุดมไปด้วยสารประกอบเฟนอลิก ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ พวกเราจึงคิดว่ากระเทียมจะสามารถยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ และสามารถนำมาใช้ทดแทนสารสังเคราะห์ได้ และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับอุตสาหกรรมอาหาร ที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคในอนาคตต่อไปค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อวิเคราะห์ปริมาณสารประกอบฟีนอลิก และความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระของกระเทียม 2. เพื่อวิเคราะห์และเปรียบเทียบค่าเพอร์ออกไซด์ในน้ำมันถั่วเหลืองที่มีส่วนประกอบของกระเทียมเปรียบเทียบกับน้ำมันถั่วเหลืองในท้องตลาด วิธีการดำเนินการวิจัย วัสดุ 1. น้ำมันถั่วเหลือง 2. กระเทียม อุปกรณ์ 1. ขวดแก้วไอโอดีน 2. บีกเกอร์ปริมาตร 500 มิลลิลิตร 3. หลอดทดลองปริมาตร 15 มิลลิลิตร 4. ปิเปตขนาด 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร เครื่องมือ 1. เครื่องสกัดแยกกากผักผลไม้ 2. สเปกโตรโฟโตมิเตอร์ 3. เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล 4. ไมโครบิวเรตขนาด 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร สารเคมี 1. น้ำกลั่น 2. โฟลินซีโอคาลทิลรีเอเจนต์ 3. กรดแกลลิก 4. สารละลายแคลเซียมคาร์บอเนต 5. DPPH 6. โทล็อกซ์ 7. คลอโรฟอร์ม 8. กรดน้ำส้ม 9. สารละลายมาตรฐานโซเดียมไทโอซัลเฟต ความเข้มข้น 0.01 นอร์มอล 10. สารละลายอิ่มตัวโพแทสเซียมไอโอไดด์ในน้ำกลั่น 11. สารละลายน้ำแป้งร้อยละ 1ในน้ำกลั่น
การวัดปริมาณสารประกอบฟีนอลิกทั้งหมดในกระเทียม ปอกส่วนเปลือกของกระเทียมออก จากนั้นนำเข้าเครื่องแยกกาก นำส่วนน้ำกระเทียมที่ได้ปริมาณ 100 ไมโครลิตร ผสมกับ Folin Ciocalteu Reagent ปริมาณ 100 ไมโครลิตร ทิ้งไว้ 2 นาที จากนั้นเติมสารละลายแคลเซียมคาร์บอเนตความเข้มข้น 10%ปริมาณ 100 ไมโครลิตร และเติมน้ำกลั่นปริมาณ 1,000 ไมโครลิตร ทิ้งไว้ 60 นาที โดยเก็บไว้ในที่มืดไม่ให้สารสัมผัสกับแสง ทำซ้ำ 3 ครั้ง จากนั้นนำเข้าเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ที่ความยาวแสง 734 นาโนเมตร บันทึกค่าที่ได้ ทำการทดลองซ้ำโดยเปลี่ยนจากน้ำกระเทียมเป็นสารละลายมาตรฐานกรดแกลลิกที่ความเข้มข้นตั้งแต่ 40 ถึง 100 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร นำค่าที่ได้มาวิเคราะห์โดยเปรียบเทียบกับสารละลายมาตรฐานกรด การวัดความสามารถในการกำจัดอนุมูลอิสระในกระเทียม ปอกส่วนเปลือกของกระเทียมออก จากนั้นนำเข้าเครื่องแยกกาก นำน้ำกระเทียมที่ได้ปริมาณ 100 ไมโครลิตร ผสมกับสาร DPPH ทิ้งไว้ในที่มืด 30 นาทีทำซ้ำ 3 ครั้ง นำเข้าเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ที่ความยาวแสง 517 นาโนเมตร จากนั้นบันทึกค่าที่ได้ ทำการทดลองซ้ำโดยเปลี่ยนจากน้ำกระเทียมเป็นสารละลายมาตรฐานโทล็อกที่ความเข้มข้นตั้งแต่ 5 ถึง 500 ไมโครโมลาร์ต่อมิลลิลิตร นำค่าที่ได้มาวิเคราะห์โดยเปรียบเทียบกับสารละลายมาตรฐานโทล็อก การวิเคราะห์ค่าเพอร์ออกไซด์ ปอกส่วนเปลือกของกระเทียมออก จากนั้นนำเข้าเครื่องแยกกาก เตรียมน้ำมันถั่วเหลือง 2 กรัม ผสมกับน้ำกระเทียม 0.02 กรัม ใส่ในขวดแก้วไอโอดีน จากนั้นทิ้งน้ำมันถั่วเหลืองไว้ให้สัมผัสกับอากาศเป็นระยะเวลา 10 วันเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน เติมคลอโรฟอร์ม 10 ลูกบาศก์เซนติเมตรเขย่าให้เข้ากัน เติมกรดน้ำส้ม 15 ลูกบาศก์เซนติเมตรเขย่าให้เข้ากัน เติมสารละลายมาตรฐานโซเดียมไทโอซัลเฟตความเข้มข้น 0.01 นอร์มอล โดยใช้ปิเปตขนาด 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปิดจุกเขย่าให้เข้ากันเป็นเวลา 1 นาที จากนั้นเก็บไว้ในที่มืดเป็นเวลา 5 นาที เติมน้ำกลั่น 75 ลูกบาศก์เซนติเมตร และนำไปไทเทรตกับสารละลายอิ่มตัวโพแทสเซียมไอโอไดด์ในน้ำกลั่น โดยใช้สารละลายน้ำแป้งเป็น indicator จากนั้นบันทึกค่าที่ได้ ทำซ้ำโดยไม่ผสมน้ำกระเทียมลงในน้ำมันถั่วเหลือง ทำตัวอย่าง blank โดยไม่ใส่สารตัวอย่าง คือไม่ใส่น้ำมันถั่วเหลืองและน้ำกระเทียม จากนั้นนำค่าที่ได้ไปคำนวณค่าเพอร์ออกไซด์
ครับสำหรับตารางที่1นะครับแสดงค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายมาตรฐานกรดแกลลิกที่ความเข้มข้นตั้งแต่ 40 ถึง 100 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรที่ความเข้มแสง 734 นาโนเมตร ซึ่งจะนำมาเขียนเป็นกราฟเส้นได้ตามกราฟเส้นที่1นะครับตารางที่ 2 แสดงค่าการดูดกลืนแสงของกระเทียมที่ความเข้มแสง 734 นาโนเมตร เมื่อเปรียบเทียบค่าการดูดกลืนแสงของกระเทียมเทียบกับสารละลายมาตรฐานกรดแกลลิกจะทำให้สามารถคำนวณหาปริมาณสารประกอบฟีนอลิกของกระเทียมได้เป็น 133.17 ไมโครกรัมสมมูลของกรดแกลลิกต่อกรัมสารสกัดครับตารางที่ 3 แสดงค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายมาตรฐานโทล็อกที่ความเข้มข้นตั้งแต่ 5 ถึง 500 ไมโครโมลาร์ต่อมิลลิลิตรที่ความเข้มแสง 517 นาโนเมตรครับซึ่งจะสามารถนำมาเขียนเป็นกราฟเส้นได้ดังกราฟเส้นที่ 2 ครับครับสำหรับตารางที่ 4 นะครับแสดงค่าการดูดกลืนแสงของกระเทียมที่ความเข้มแสง 517 นาโนเมตร เมื่อเปรียบเทียบค่าการดูดกลืนแสงของกระเทียมเทียบกับสารละลายมาตรฐานโทล็อกจะทำให้สามารถคำนวณค่าความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้เท่ากับ 328.67 ไมโครโมลาร์สมมูลของโทล็อกต่อมิลลิลิตรของตัวอย่างครับครับสำหรับตารางที่ 5 นะครับแสดงค่าเพอร์ออกไซด์ของน้ำมันถั่วเหลืองในท้องตลาดเปรียบเทียบกับน้ำมันถั่วเหลืองที่มีส่วนผสมของสารสกัดกระเทียม จะเห็นได้ว่าน้ำมันถั่วเหลืองในท้องตลาดมีค่าเพอร์ออกไซด์เท่ากับ 8.5 มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่น้ำมันถั่วเหลืองที่มีส่วนผสมของสารสกัดกระเทียมมีค่าเพอร์ออกไซด์อยู่ที่ 3.99 มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อกิโลกรัมครับครับสรุปนะครับกระเทียมมีปริมาณสารประกอบฟีนอลิกเท่ากับ 133.17 ไมโครกรัมสมมูลของกรดแกลลิกต่อกรัมสารสกัด และมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระเท่ากับ 328.67 ไมโครโมลาร์สมมูลของโทลอกต่อมิลลิลิตรของตัวอย่าง ทำให้สามารถสรุปได้ว่ากระเทียมเป็นพืชที่มีสารประกอบฟีนอลิกสูง และมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้ดี ทำให้สามารถอาจลดการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ครับ จากการทดลองหาค่าเพอร์ออกไซด์ของน้ำมันถั่วเหลืองในท้องตลาด เปรียบเทียบกับน้ำมันถั่วเหลืองที่มีส่วนผสมของสารสกัดกระเทียมในอัตราส่วน 1,000 ต่อ 1 เมื่อทิ้งไว้ให้สัมผัสกับอากาศเป็นระยะเวลา 10 วัน ผลปรากฏว่าค่าเพอร์ออกไซด์ของน้ำมันถั่วเหลืองในท้องตลาดมีค่าเท่ากับ 8.5 มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่ค่าเพอร์ออกไซด์ของน้ำมันถั่วเหลืองที่มีส่วนผสมของสารสกัดกระเทียมมีค่าเพอร์ออกไซด์อยู่ที่ 3.99 มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อกิโลกรัม แสดงให้เห็นว่าเมื่อใส่สารสกัดกระเทียมลงไปในน้ำมัน จะช่วยลดการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันและช่วยลดการเกิดกลิ่นหืนในน้ำมันได้จริง